สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมมาอยู่งานประกวดของนะครับ ห้วยแถลงครับพี่น้องนะครับกับบรรยากาศมื้อนี้ก็เลย มาเห็นพ่อพันธุ์ครับพี่น้องอีกหนึ่งโตนะครับผมที่ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ประจำศูนย์รีดของ เอส จี Breeding Service นะครับผมนั่นก็คือเจ้าม้าเหล็กนะครับผม ม้าเหล็ก เจ็ดสิบสองทับเจ็ดสิบเก้า นะครับผมเป็นน้องชายแท้ๆนะครับของ Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ถือว่า เป็นดาวเด่นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ประจำศูนย์รีดแล้วก็ประจำอยู่ที่ เอส จี Breeding Service ครับพี่น้องนะครับผมตอนนี้มีน้ำเชื้อสู่เกษตรกรด้วยครับพี่น้องเร็วๆนี้น่าจะมีน้ำเชื้อแยกเพศนะครับช่วงปลายปีครับพี่น้องไปหาพันธุกรรมนะครับดีๆเจ้าม้าเหล็กครับพี่น้องน้องไส้ของนะครับ Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดครับพี่น้องนะครับผมอันนี้ก็เป็นพันธุกรรมอ่าตัวนี้เป็นลูกของวิเชเตอร์แมกนัมนะครับเก้าเก้าเก้านะครับผมทับสามครับพี่น้องนะครับกับเลดลอตโต้นะครับสองเจ็ดหกหรือเจ็ดแปดนี่ครับจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นผลงานนะครับผมพี่น้องจะเห็นผลงานของเจ้ามาเล็กนะครับว่าเกิดจากแม่ที่เป็นเท่าโบสครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าให้ลูกโครงสร้างดีนะครับผมลำโตหนาลึกนะครับแล้วก็ที่สำคัญ การเก็บนะครับผมคอขานี่ถือว่าดีครับพี่น้ององศาขานี่ถือว่ามาดีเลยนะครับอายุจักปีครับตอนนี้ อ้าวนะครับอายุเขาสามปีแล้วพี่น้องนะครับเจ้าม้าเหล็กนะครับผม ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์นี่ผมบอกเลยว่าบาวาที่แนะนำได้เลยนะครับว่าพี่น้องกำลังจะหาพ่อพันธุ์ผสมงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับม้าเหล็กก็ถือว่าเป็นนะครับตัวเลือกที่ดีเลยนะครับผมสำหรับสายพันธุกรรมของเจ้าม้าเหล็กนะครับเป็นวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าทับสามนะครับบวกกับเลโลโต้สองเจ็ดแปดนะครับพี่น้องนะครับผมน้องแท้ๆของเจ้าสโมกิ้งกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับน้ำเชื้อตอนนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
น้ำเชื้อหลอดละห้าพัน
น้ำเชื้อนะครับผม
หลอดละห้าร้อยครับ
เอานะหลอดละห้าร้อยชุดละ ห้าพันเอานะครับผม
ท่านใดสนใจจะน้ำเชื้อแก้ไขนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่แผงของไทย
ก็เดี๋ยวรายละเอียดของของ เอสจี แล้วผมขึ้นให้ เอสจี Breeding Service นะครับผมขึ้นรายละเอียดให้นะพี่น้อง
นะครับ
นะครับเห็นผลงานลูกอยู่มุมด้านล่างนะผมขึ้นคลิปลูกของเพื่อนให้นะครับผมเกิดจากแม่
วันนี้เราเปิดร่วม ที่สามนะครับท่านใดสนใจนะครับ อาจะได้ที่มีที่ที่ตัวบีตี้
นะครับลูก กระทบบ้านๆเฮาอีกแล้วพี่น้องเป็นแม่เท่าโบส
สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธของไทยไทยเทคก่อนได้นะครับตัวนี้จะช่วยเรื่องการตั้งไข่ชัดเจนนะครับลดการอุดมสมบูรณ์นะครับเพิ่มความสมบูรณ์ของสัตว์นะครับสร้างภูมิคุ้มกัน
ถือว่าเก็บในเรื่องของ คอขาแล้วก็ให้ ให้ลูกลำโตหนาลึกดีครับพี่น้องนะครับเจ้านี้เจ้า มาเล็กนะครับพี่น้องนะครับผม ฝากไว้สำหรับเอฟ
ให้แก่โคนะครับ
ซีผู้ติดตามอยากจะได้พ่อพันธุ์ดีๆปลายปีนี้
ทีมงานละหนึ่งโคคานะครับต่อหนึ่งตัวหนึ่งวันนะครับท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธของเราก่อนได้นะครับ
น้ำเชื่อม้าเหล็กมีแยกเพศแน่นอนนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งพ่อพันธุ์ในงานประกวดกันไปสำนีก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมทักทายพูดคุยไปทางเพจของ เอส จี Breeding Service หรือว่าเบอร์โทรก็ได้ครับพี่น้อง
ในงานนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับฉลองครบรอบยี่สิบปีของทางไทยเขตนะครับ
น้ำเชื่อมีบริการส่งถึงบ้าน นะครับแน่นอนครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
ใครสนใจ